สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กอนุบาลหนึ่งที่น่ารักนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรมีหนึ่งบทเพลงมาฝากชื่อว่าบทเพลงยินดีที่พบกัน และมีการ์ตูนมาฝากด้วยนะคะ ชื่อการ์ตูนชื่อเรื่องแนะนำตัวละครค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูการ์ตูนกันหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูการ์ตูนกันเลย
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
ตอนแนะนำตัวละคร สวัสดีครับ ผมชื่อแทนครับ และนี่น้องสาวของแทนเอง ชื่อน้องแยม ส่วนนี้คือคุณพ่อและคุณแม่ของแทนเองครับ และนี่ก็คือคุณปู่และคุณย่า คุณปู่ของแทนเป็นยอดนักประดิษฐ์ ชอบคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเต็มไปหมดเลยครับ และนี่ก็คือพี่คลิกหมีตัวโปรดของแทนที่คุณปู่สร้างขึ้นมาเป็นเพื่อนของแทนครับ นี่คือเพื่อนๆของแทนเอง แทนกับเพื่อนๆชอบไปโรงเรียน แล้วก็ทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันอีกมากมายเลย ถ้าอยากรู้ว่าแทนมีอะไรสนุกๆมาฝากเพื่อนๆอีกบ้างแล้วก็ ติดตามพวกเราได้ในวิชาคอมพิวเตอร์ของ True Click Life นะครับ วันนี้เสนอตอน ยินดีที่พบกัน สวัสดีครับ ผมชื่อแทน ถ้ามีใครเรียกชื่อแทนเราก็จะได้เป็นเพื่อนกัน ทุกๆคนช่วยพูดว่า แทนได้ไหมครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยทุกคน ทีนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะ คุณปู่ครับ
อ้าวว่ายังไงแทนหลานรัก <laughs> วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหม
ใช่แล้วครับ แต่แทนไม่อยากไปเลยครับ คุณปู่
<laughs> ไม่เอาไม่เอา หลานรักของปู่ต้องเข้มแข็งสิ มามามา
ครับ
แนะนำปู่ให้เพื่อนๆได้รู้จักปู่กันก่อนดีกว่า
ครับ และนี่ก็คือคุณปู่ของแทน คุณปู่เป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งที่สุดในโลกเลย ถ้ามีใครเรียกคุณปู่ คุณปู่อาจจะประดิษฐ์ของเล่นเจ๋งๆให้พวกเราก็ได้ เพื่อนๆ ช่วยเรียกคุณปู่ได้ไหมครับ ว้าว
เสียงดังฟังชัดกันดีจริงๆ แบบนี้ต้องให้รางวัลกันแล้วล่ะ ปู่จะบอกใบ้ให้ว่าของขวัญของปู่น่ะเป็นหมีสีน้ำเงินตัวใหญ่ แทนลองหาดูนะ
หมีสีน้ำเงินตัวใหญ่ อยู่ไหนนะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ อยู่ตรงไหนกันนะ นี่คือหมีสีน้ำเงินตัวใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ ใช่หมีสีน้ำเงินตัวใหญ่ไหม แล้วตัวนี้ล่ะครับ ใช่หมีสีน้ำเงินตัวใหญ่หรือเปล่า ฮ่าฮ่าใช่จริงๆด้วย ขอบคุณครับ
<laughs>
ว้าวหมีสีน้ำเงินตัวใหญ่พูดได้ด้วย
ผมคือหุ่นยนต์หมีที่คุณปู่สร้างขึ้น เรียกว่าพี่คลิกก็ได้ครับ
พี่คลิกใจดีมากเลย แล้วก็ตัวนุ่มๆ
<laughs> ถ้ามีคนเรียกพี่คลิกเยอะๆ พี่คลิกจะดีใจ แล้วก็ใจดีมากเลยนะ ปู่จะนับ1 2 3พูดว่าพี่คลิกพร้อมกันนะ เอา1 2 3ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว <laughs> แทนรู้ไหม ว่าปู่สร้างพี่คลิกขึ้นมาได้ยังไง
แทนไม่รู้อะครับ แล้วคุณปู่สร้างพี่คลิกได้ยังไงอะครับ
ปู่ใช้เจ้านี่ไงล่ะ เครื่องนี้นะเราเรียกว่าคอมพิวเตอร์จะหลานรัก
ว้าว เพื่อนๆ ช่วยพูดว่าคอมพิวเตอร์ได้ไหมครับ โอ้โห เก่งสุดๆไปเลย
ใช่แล้ว ถ้าแทนอยากเก่งเหมือนปู่ แทนต้องไปโรงเรียนนะหลาน เพราะที่โรงเรียนมีคุณครูคอยสอนวิชาความรู้ทำให้แทนเก่งขึ้น แล้วแทนก็จะได้เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ด้วยนะ แถมยังมีเพื่อนอีกมากมายล้อเล่นกับแทนอยู่ยังไงล่ะหลาน
ว้าว จริงเลยครับ แทนอยากสร้างหุ่นยนต์เก่งๆเหมือนคุณปู่ แล้วก็สร้างของเล่นเยอะๆเลย แทนอยากไปโรงเรียนแล้วอะครับ
เก่งมากหลานรักของปู่
แต่ว่าก่อนที่แทนจะไปโรงเรียน แทนกลัวว่าเพื่อนๆจะลืมพวกเราไปสักก่อนนะ ช่วยเรียกชื่อของพวกเราอีกทีนะครับ เอาละพร้อมนะ คนนี้ชื่ออะไรครับ ถูกต้อง นี่แทนเอง
แล้วคนนี้ล่ะชื่ออะไร <laughs> ถูกต้องนี่ปู่เองจ้า
แล้วคนนี้ล่ะครับ ชื่ออะไร เก่งมากเลยครับ นี่พี่คลิกเองครับ
และจำได้ไหมครับ เครื่องนี้มีชื่อว่าอะไร
โอ้โห เก่งสุดๆ นี่ก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเอง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆคะได้ไปร้องเพลงแล้วก็ได้ไปดูการ์ตูนสนุกไหมคะโอเคค่ะและเด็กๆได้ไปรู้จักกับครอบครัวพี่แทนแล้วเด็กๆยังไปรู้จักกับคอมพิวเตอร์ด้วยโอ้โห เด็กๆคะถ้าเด็กๆจำได้ร้องเพลงได้แล้วก็ไปดูการ์ตูนมานะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมานะคุณครูแพรนะไม่ได้มีการ์ตูนแค่นี้นะมีเพิ่มให้อีกมากมายเลยแต่เสียดายค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย